โอ้สาวนารินสาวนารินสวัสดีครับ สวัสดี เป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้วค่ะเก่งเก่งเก่ง น้องไอรินนะคะนี่
ท่านใดโทรศัพท์ความจำไม่พอ ลบออกนะครับเตรียมกล้องให้พร้อมถ่ายรูปกับช้าง แฟนซีเดินขบวนพาเหรดจากหอคอย มาหยุดเต้นอยู่ตรงนี้หน้าพิพิธภัณฑ์
น้องอลินเก่งแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวกลับไปไปหยิบอันนั้นไหม
ไปเที่ยวกันไหมไปดูช้างที่สุรินทร์บางคนเคยได้ยินแต่ไม่เคยไปสักทีอยู่ที่สุรินทร์นั้นมีช้างอ้วนสีผ้าไหมก็สวยดีสีสันก็สวยงาม สุรินทร์มีช้างมากมายผู้คนก็หลากหลายสวยลาวเขมรสำเนียงเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นสำเนียง
นะครับสวัสดีนะสวัสดีนะครับคณะเที่ยวนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
บรรยากาศดูสวยๆนะคะ นะโมมาถ่ายรูปเดียวเนี่ยพี่ยังนะโม ค่ะกับบรรยากาศนี้นะคะนี่
ยายเรานัดกันมาหรือเปล่าสีฟ้า
จ้า <laughs> นัดมานัดมาค่ะนี่
ยังมาเรานัดกันมากับว่าน้องนโมหรือเปล่านะคะแล้วน่า มาในธีมสีฟ้านะคะสำหรับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่าบนสูงบนสูง กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นิ่งนะคะนะโมเริ่มจะนิ่งบ้างแล้วนะคะ จะนิ่งเป็นช่วงๆนะคะนี่ พี่ช้างแท็กซี่ก็มานะคะนี่หนุ่มหล่อๆมาหลายๆเชือกเลยค่ะ เราจะให้ช้างเด็กเดินขบวนนำหน้านะคะ มีทั้งชุดเทวดาชุดมหาดเล็กค่ะ พี่ทองแท่งจะถือป้ายขบวนนำหน้านะคะนี่ ลูกเฮ้าพุ่งหลายเลยค่ะนี่ อ้วนพุงเยอะนะคะนี่
นะครับขบวนพาเหรดช้างนะครับพร้อมแล้วนะครับช่วงนี้อ่ะ
ปิ้นเลย
นักแสดงนะครับทุกเชือกครับผมช้างที่จะร่วมขบวนพาเหรดเรียนเชิญได้เลยครับ
มาแล้วมาแล้วค่ะ
โต๊ะก็มาต้องรับมาก่อนได้ต้องถ่ายยุพุนแหละนะครับไผ่คณะเพิ่นเพิ่นยุพุนเนี่ยพวกรับมา อ่ะเริ่มแล้วครับผมนะครับขบวนพาเหรดช้างนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับเดือน ธันวาคมนะครับอ่าเริ่มแล้วครับผมมาแล้วครับขบวนนำหน้า นะครับก็จะเป็นขบวนนะครับ ถือป้ายนะครับนำโดยน้องทองคำทองแท่งนะครับช้างแฝดนั่นเองครับผม มาแล้วครับช้างแฝดเดินถือป้ายนำหน้านะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม
สวัสดีแม่ๆทุกท่านอีกรอบนะคะ เข้ามาชมใหม่นะคะ
นี่แหละครับชุดแฟนซีสวยงามครับผม ชุดแฟนซีสวยงามนะครับ และตามไปด้วยถือกระทาจากน้องเล็กครับผมน้องสงกรานต์ ถ่ายรูปนะครับบันทึกภาพได้ครับผมนะครับ เป็นนะครับกิจกรรมที่สร้างความประทับใจนะครับให้กับทุกท่านนะครับ เป็นขบวนพาเหรดช้างนะครับร่วมสร้างสีสันนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมครับช่วงนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ชุดรวดเนี่ยตัด
มาแล้วอลังการนะครับกับขบวนพาเหรดช้างครับผม
ชุดลูกข่อยแม่
ถือป้ายนะครับนำหน้าเป็นช้างแฝดนะครับท่านผู้เกียรติครับผมนะครับทองคำทองแท่งนะครับแฝดพลายคู่แรกของโลกตามไปด้วยน้องสงกรานต์นะน้อง อ่ะมุกตามน้องมาได้นะครับผมในอยู่ลานกว้างนะครับเดี๋ยวจะมอบความน่ารักน่ารักให้ท่านได้ชมนะครับ แดนแดนเต้นโชว์นะครับร่วมสร้างสีสันด้วยกันครับผม นะครับโครงการโลกผมช้างนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ นะครับหมู่บ้านช้างบ้านกลางตำบลบันทึกภาพกันได้นะครับอีกครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ท่านนะครับถ่ายรูปนะครับ กับน้องๆแบบใกล้ชิดเลยนะครับช่วงนี้ก็นะครับถ่ายรูปมุมกว้างก่อนกันแล้วกันครับ
นี่แฝดแท้
อ่าเจ้าหน้าที่ท่านใดว่างครับผมรับป้ายด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ครับ
คู่แรก ของโลก เป็นแฝดฝาเดียวกัน เป็นช้างพลาย ออกห่างกันแค่ชั่วโมงเดียว นี่สวยงามมากนะครับ ทองคำทองแท่ง ขอให้ท่านนี้นะครับตรงต่อไปนี้ ใจเจริญมีทองร่ำรวยร่ำรวยด้วย เอาหันหน้าหากัน
ตรงต้องรับป้ายหน่อยตุ้ง เจ้าหน้าที่เราไปไหนหมด <laughs> โอเคครับหัวหน้าครับขอบคุณครับผม อ่านี่แหละครับผมนะครับเดี๋ยวนะครับอ่าโอเคยืนเรียงแถวทุกท่านทุกคนครับขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับนะครับน้องๆนะครับแฟนซีทุกเชือกด้วยครับผมกับขบวนพาเหรดช้างนะครับอ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมอบความน่ารักให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับกับการนะครับโชว์ความสามารถแดนๆนะครับผมให้ชมกันนะครับ อ่ะเต้นโชว์กันหน่อยแล้ว บันทึกภาพกันได้ครับทุกท่านครับผมนะครับบันทึกภาพนะครับเป็นความประทับใจนะครับ นะครับวันนี้เรามานะฮะเยี่ยมเยียนหมู่บ้านช้าง ได้เห็นนะครับขบวนแฟนซีที่น่ารักขบวนพาเหรดที่สวยงามครับผม ช่วงนี้ล่อนกันก่อนนะ กิจกรรมเสริมนะครับช่วงรอชมการแสดงช้างรอบที่สองครับ สีสันบรรยากาศนะครับมีความน่ารักช่วงนี้ครับ อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยสองบทเพลงครับ ท่านผู้เกียรติครับผมนะครับสามารถโยกกับน้องๆได้นะฮะโยกตามจังหวะนะครับเต้นกับน้องๆได้นะฮะ ไป มองไปจุดไหนนะครับมีแต่รอยยิ้มครับผม แฮปปี้ทุกท่านทุกคนนะฮะ อ่ะยกต่อ อ่าโอเคนะครับมาแอลรับปัดหน่อยเลย เอลดีเอลดีครับทุกเชือกครับผม ประทับใจในความน่ารักของน้องๆนะครับเตรียมทิปให้ได้นะฮะ ไหนเอวลั่นปัดเต้นหน่อยมา ดูเอวดูเอวนะฮะดูเอวฮะ เอาแข็งๆนะจัดหนักหน่อย หันก้นหันก้นเลย อ่าโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมทุกท่านทุกคนครับขอเสียงปรบมือ